ช่อง Auto Avenue ฟรีขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด จากโตโยต้าวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris ATIV รถซีดานขนาดเล็ก ที่ถูกพัฒนาให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริง YarisATIV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว และดูหรูหรายิ่งขึ้น การออกแบบด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าให้กว้างขึ้น เส้นสายตัวรถดูมีความสปอร์ตและพรีเมียมมากกว่าเดิมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบตามมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย และโดดเด่น ในทุกมุมมองด้านท้ายของรถมีการออกแบบ ให้มีความต่อเนื่อง และเรียบหรู โดยมีไฟท้ายแบบเลดทรงยาวที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับรถคันนี้อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความกว้างขวางและหรูหรามากขึ้นวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะนั่งนุ่มสบายและออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับขี่ ทั้งในเมือง และการเดินทางไกลคอนโซลกลางออกแบบ ให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้สะดวกมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ สามารถควบคุมเครื่องเสียง และระบบโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดายอีก ทั้งยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้ โดยสารทุกที่นั่งเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัลอย่างครบครัน ในด้านขุมพลัง Toyota Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ อี ให้กำลังสูงสุด ประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับปรุงใหม่ ให้มีความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีในช่วงรอบต้นและรอบกลางเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองอย่างคล่องตัวและยังสามารถขับทางไกลได้อย่างมั่นใจด้านความประหยัดน้ำมันโตโยต้าเคลมไว้ว่าสามารถทำได้ถึงประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ในส่วนของระบบความปลอดภัย YarisATIV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่แบบครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบรถได้อย่างชัดเจนในทุกสถานการณ์นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนการจราจรด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ช่วงล่างของ Toyota Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่ เพื่อให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น การเกาะถนนดีขึ้นเมื่อเข้าโค้งความรู้สึกในการขับขี่มีเสถียรภาพมากกว่าเดิม โดยเฉพาะบนถนนที่ไม่เรียบระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและหลังแบบทอร์ชั่นบีมได้รับการจูนใหม่ เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มความสบายในการโดยสาร ในด้านเทคโนโลยีเสริม YarisATIV รุ่นนี้ยังมีระบบสตาร์ทรถ และเปิดประตูแบบ Smart Entry พร้อมปุ่ม Push Start ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและกล้องบันทึกภาพหน้ารถติดตั้งจากโรงงาน นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่คาดว่าจะเปิดตัวตามมาในบางตลาดเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม YarisATIV สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยมีให้เลือกหลายสีเช่นแดงเมทัลลิกน้ำเงินเข้มเทาเมทัลลิก และขาวมุก ซึ่งทุกสีถู